ครับนี่จะเป็นกรง ของผสมของนกเขาแขกเนาะครับเนาะกรงเตรียม สำหรับมือปืนเนาะครับเนาะ นี่จะเป็น รังของเขาเนาะครับเฮ็ดเป็นรังเพาะ รังอันนะครับผม นี่แหละ เป็นคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว บ่าวต้องครับผมบ่าวต้องกลับมาฮอดบ้านเนาะครับนี่คืออาหารนกเขาเนาะครับเนาะ เล่นกันเป็นสอบเลยครับพี่น้อง นี่เป็นข้าวเม็ดเล็ก อันนี้อาหารรวม50โล ข้าวเม็ดเล็ก40โลครับผม อันนี้10โล
อหย่าง
อันนั้นของสายเลาะฝาก
ซื้อไปให้แก
แม่นครับ ครับผมครับสวัสดีมาพบมาพอครับบ่าวต้องเหมือนเดิมเช่นเคยเนาะครับเนาะ บ่าวต้องกลับมาฮอดบ้านแล้วครับเอาอาหารมา ให้นกเขาเนาะให้เอาเพิ่น ดูแลซอยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวต้องสิเอาแม่พันธุ์ไปให้เอาเนาะครับเนาะ ฮะ อะไรก็
อีแม่เอาขึ้นไปบ่
ใช่
อีแม่นั่นนะ
เอาบักกัน20,000ไปก่อน
หืม
เอาบัก20,000ก่อน
20,000ขึ้นไปก่อน
โอ้ยคือเขาอันนี้แต่ ครับผมนี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์คู่อ่างตลอดนะครับเนาะ เอานี่ไม่ปูเพิ่นดูแลครับผมหน้าตารอเราครับผม นะครับ อันนี้ยังบ่ทันได้พร้อม ไอ้แบ่งเนาะครับเนาะขึ้นซ่านไว้แต่ละตัวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าพ่อแบ่งเดี๋ยวว่าต้องสิอัปเดตอีกเทื่อเนาะครับเนาะ แม่พันธุ์สายอ่าง พ่อพันธุ์สายมาเลครับผม สายมาเลสายดำ โอ้
หัดนกสอนวิธี
เออครับผม ที่หัด มองหัดนกมองหัดนก ครับ
นั่นเตรียมมันรถไปหา
จังบ่ได้ ไปหัดไก่ เอาข้างบ้านนะครับ สนามซ้อมนกเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อบ้านนี้ นะครับ ชิ้นนี่ก่อนยังออกปานบ่
ต้องหัดมันยืนดินตัว
<laughs> กินลงไปกินหมดถาดนี่บ่ ครับนี่จะเป็นกรง ของผสมของนกเขาแขกนะครับเนาะกรงเตรียม สำหรับมือปืนเนาะครับเนาะ นี่จะเป็น รังของเขาเนาะครับเฮ็ดเป็นรังเพาะ รังอัน แหมบไข่เขาเนาะครับเนาะ นะครับใส่กรงสี่เหลี่ยมจังซี่แหละครับเนาะ ครับ เดี๋ยวบ่ต้องพาไปผูก ยึดติดกับผนังเนาะครับเนาะ ครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวบ่ต้องก็ สิหาแนวมาห่องงังแล้วก็ เอานกเขาแขกเข้าให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับ สิมีหมู่มีบวกคือกันนะอันนี้ก็เป็นหมู่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็มาเด้พี่น้องธรรมดาเด้ โอ้นี่มืดจังครับนี่มืดเนาะดินน้องแดงน้องแดงนะครับนี่ คู่หนึ่งนะครับเนาะ นะครับผม นี่แหละ เป็นคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว เราต้อง ทำการ เอาอาหารเข้าไปใส่เนาะ นี่ครับผมนี่ก็จะเป็น กระป๋องน้ำเนาะครับเนาะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะครับสำหรับนกเขาแขกเนาะครับเนาะ เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะครับเนาะ ครับผมจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ต้องนำนะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ